สวัสดีค่ะ พี่ชื่อตะขบ จะมาทำหน้าที่ดูแลคุณหนูแทนคุณผู้หญิงค่ะ ชื่ออะไรนะ ตะขบ บันนอก คนมันนอกอย่างแกอ่ะ คงไม่มีใครสั่งสอนเรื่องมารยาทสินะ ถึงได้เปิดประตูเข้าห้องฉันมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก่อน มืออ่ะ มีไว้ทำไม เคาะเซ่เออขอขอโทษค่ะ คราวหน้าจะเคาะก่อนค่ะ ดี ออกไปได้แล้ว ลกหูลกตา ค่ะ ฮัลโหลยายเดซี่ คืนนี้ไปปิกัสโซกับฉันปะ
แม่แกจะให้ไปเหรอ ขนาดแค่จะไปซื้อของที่เซเว่นน่ะ แม่แกยังไม่ให้ไปเลย
เน่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ แม่ฉันไปเมืองนอกอย่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันจะไปเที่ยวไหน ไปทำอะไร ไปกับใคร ก็ไปได้หมดนั่นแหละ
ว้าย เลิศแต่แก งั้นคืนนี้เจอกันที่กัสนะ
โอเค คุณหนูจะไปเที่ยวกลางคืน คืนนี้ฉันจะใส่ชุดไหนดีนะ เข้ามา มื้อเย็นเสร็จแล้วค่ะ คุณหนูจะทานเลยไหมคะ ฉันไม่กิน เพราะคืนนี้ฉันจะออกไปกินเหล้า จบนะ ไม่ได้นะคะ คุณผู้หญิงสั่งไว้ว่าห้ามคุณหนูออกไปไหนค่ะ แม่ฉันอยู่ตั้งเมืองนอก ถ้าแกไม่พูดอ่ะ แม่ฉันจะรู้ได้ไง แล้วถ้าแม่ฉันรู้เรื่องนี้นะ แกโดนฉันแน่ อุ๊ย ใส่หัวไปได้แล้วรำคาญ ฉันจะรีบแต่งตัว ค่ะ ฮัลโหลเดซี่ แกไปจองโต๊ะรอฉันเลยนะ เอาหน้าเวทีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน นี่ นางตะขบ คืนนี้ฉันจะออกไปเที่ยวละ แล้วถ้าฉันกลับมาก็คอยเปิดรั้วให้ฉันด้วยนะ ไม่ใช่นอนเพลินละ เออ แล้วคุณหนูจะกลับกี่ทุ่มคะ ฉันจะกลับกี่ทุ่มมันก็เรื่องของฉัน ไม่ต้องสารแนถาม ก็จะได้กะเวลาไปเปิดรั้วรอคุณหนูไงคะ ตีสี่ ตีสี่ ใช่ ใช่ไหมหรอ อ๋อเปล่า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 ค่ะ อุ๊ย ฉันลืมเปลี่ยนรองเท้าอ่ะ อืม มาใส่รองเท้าให้ฉันหน่อยสิ ได้ยินไหม ฉันสั่งให้แกใส่รองเท้าให้ฉันหน่อย เร็วสิ เออ ค่ะค่ะ โอ๊ยทำไมลีลาอย่างนี้เนี่ย จำใส่กะลาหัวแกไว้นะ เวลาฉันสั่งอะไรอ่ะทำให้มันเร็วๆหน่อย ขอโทษค่ะ อ้อยอิงนักนะแกเนี่ยหยุดปั๊บอุ๊ย ฮัลโหลเดซี่ ฉันอยู่หน้าผับแล้วแกอยู่ไหน ฉันรออยู่โต๊ะเนี่ย แกเดินเข้ามาเลยหน้าเวทีอ่ะ โอเค นี่แกสั่งเหล้าอะไรมา ฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ แกจะไปเคยเห็นได้ไง ก็เนี่ยมันเหล้านอก คุณพ่อฉันส่งมาให้ ขวดละแสนเลยนะ อ่ะลองจิบดูสิ รสชาติดีมากเลยแก รอบหน้าฉันฝากสั่งสักลังหนึ่งนะ ได้เลย
วอเอเออาอาแต่จากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพาจะทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
เอ้ยเดซี่หมดแก้วเว้ย
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็บยา
ว้ายพี่คนนี้ ฉันชอบพี่คนนี้
โนนกบร้องอบ
คนไหนวะ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ และฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน อุ๊ย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ สาบานวันนี้คือการเขิน เขินสิแก ก็ฉันแอบชอบพี่เขาอยู่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่คนนี้ฉันจองแล้วปะ แกดูสายตาพี่เขาก่อน พี่เขาชอบฉันอยากฉันว่าแกอะเหมาะกับมือกลองมากกว่า คิดอะไรมาวะอะชอนชอน
ฮะตึงตึงทิงทิงตะเทงทะตะเทงจึงจะเทงจะ
โอ้ยกำลังมันเลยผับปิดแล้วแหละ นั่นเลยยังไม่ทันได้อ่อยผู้ชาย ขอโทษนะครับไหวหรือเปล่า ไม่ได้เมาเลยค่ะนิดหน่อยเอง มีอะไรพี่ช่วยไหมครับ เออไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรอ่ะ ชื่อดารินค่ะ พี่ชื่อบุญป่วงนะครับ ชื่ออะไรนะคะ บุญป่วงครับ <laughs> คนเฮียอะไรชื่อบุญป่วงวะ เออ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ว่าแต่พี่มีเบอร์ไหมอะคะเผื่อว่าเราสองคนจะได้รู้จักกันมากกว่านี้
Two hours later.
คุณหนู
หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
โห หมดสภาพขนาดนี้เลย
เธอจะยิ้มให้ฉัน
โอ๊ย คนจะหลับจะนอนมาโวยวายอะไรแต่เช้าเนี่ยน่ารำคาญ นี่มันก็สายแล้วนะคะคุณหนูได้เวลาทานข้าวแล้วค่ะ ฉันไม่กิน แต่คุณผู้หญิงสั่งไว้ว่าต้องให้คุณหนูทานข้าวให้ตรงเวลานะคะ จำไว้ อย่ามาเยอะกับฉัน ฮัลโหล เอ็งเป็นอะไรวะตะขบ ปะเปล่าไม่มีอะไร อย่าบอกนะว่าเอ็งโดนอีนางคุณหนูนั่นกลั่นแกล้งอีกแล้วอะคือ ข้าชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ เอ็งกลับมาบ้านเถอะเดี๋ยวข้าจะไปจัดการมันเอง เอ็งจะจัดการยังไงตะขาบ เอ็งกับข้ามันคนละคนกัน เอ็งอย่าลืมสิว่าเราสองคนเป็นแฝดกัน แค่ข้าไปเอาไฟออกใส่แว่นตัดผม ข้ากับเอ็งก็คนคนเดียวกันละ นี่เอ็งจะปลอมตัวเป็นข้างั้นเหรอ ใช่ ข้าจะล้างแค้นให้เองเองตะขบ คนอย่างอีนางคุณหนูดาลินเนี่ยมันต้องเจอคนอย่างข้าเว้ยรับรองสนุกแน่ ข้าว่าเองอย่าทำแบบนี้เลยตะขาบ คุณหนูเปรียบเสมือนไฟเองก็เหมือนน้ำมัน ข้าคิดดูแล้วมันจะไปกันใหญ่นะก็แล้วแต่เองแล้วกันตะขบ ข้าแค่สงสารเอง ไม่อยากเห็นเองโดนข่มเหงซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ ตั้งแต่เราเติบโตมาด้วยกัน ข้าไม่เคยเห็นเองร้องไห้เพราะใครเลย ยกเว้นผู้ชาย แต่ทุกวันเนี้ย เองต้องมาร้องไห้เพราะอีนางคุณหนูมันใช่เรื่องเหรอวะ แต่เพื่อความสบายใจของเองก็แล้วแต่เองละกันถ้าเองทนไม่ไหวเมื่อไหร่ เองบอกข้านะอืมขอบใจเองนะตะขาบ เสื้อผ้าแกไม่มีจะใส่หรือยังไงนางตะขบ ใส่แต่ชุดเดิมๆเห็นแล้วเบื่อ พี่ตะขบเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วันเงินเดือนก็ยังไม่ออกแล้วจะเอาอะไรไปซื้อล่ะคะคุณหนูแล้วแกอยากได้ไหมล่ะเดี๋ยวฉันบริจาคให้คุณหนูจะให้จริงๆเหรอคะจริงสิ นี่ไง นี่มันผ้าขี้ริ้วนี่คะฉันว่ามันเหมาะกับคนอย่างแกดีนะเอาไป ออกจากห้องฉันไปได้แล้ว นี่แกกล้าชนฉันเหรอ เปล่านะคะ เพราะแกคนเดียวเลยนะตะขบขนมฉันหกหมดเลย เดี๋ยวพี่ตะขบไปซื้อให้ใหม่นะคะ ไม่ต้อง ฉันจะทำโทษแก ด้วยการให้แกเก็บมากินให้หมด พื้นมีแต่ฝุ่น มีแต่เชื้อโรคทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วใครใช้ให้แกมาเดินชนฉันล่ะ นั่งลงเดี๋ยวนี้ กินเข้าไป ไม่กินค่ะ ไม่กินใช่ไหม กล้าขัดคำสั่งฉันใช่ไหม นางตะขบ มาเอาเสื้อผ้าฉันไปซักให้หน่อยสิ ค่ะ เสื้อตัวเนี้ยมันเปื้อนสีทาเล็บอะ ซักให้มันสะอาดนะ มองอะไรมีปัญหากับฉันเหรอคุณหนูไม่ควรใช้เท้าเขี่ยแบบนี้นะคะแล้วจะทำไหม กล้าพูดคำนี้กับฉันเหรอฮึ นี่แน่จำไว้อย่ามาสั่งสอนฉัน เก็บผ้าไปซักเซ ฮัลโหล ว่าไงคะคุณแม่
ทำอะไรอยู่ลูก
กำลังแชทกับผู้ชาย เอ้ย กำลังฟังเพลงอยู่ค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่มีอะไรไหมคะ
พอดีแม่จะบอกว่าคุณยายอ่ะเขาจะย้ายเข้ามาอยู่บ้านเราเร็วๆนี้นะ
ฮะ หนูจะทนคุณยายได้เหรอคะคุณแม่ ทั้งขี้ด่าขี้บ่นซะขนาดนั้นน่ะ
เอานะลูก คุณยายแกก็บ่นไปตามประสาคนแก่นั่นแหละ อย่าไปถือสาแกเลย ถ้าเราไม่ดูแลคุณยายแล้วใครจะดูแลล่ะลูก
โอ๊ยโอเคค่ะ เอ้ยถ้าคุณยายไม่อยู่แล้วฉันจะออกไปแลกได้ยังไงล่ะเนี่ย ขืนออกไปก็โดนด่าแหลกแน่ๆเลยเฮ้ย